วันนี้นะคะทุกคน ก็คือได้เข้ามาสวนมาดูรถเขาเอาขนไม้ส่งโรงงาน ก็มาดูนะคะ ทุกคนเราเป็นเจ้าของสวนก็มาดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ามีกันกี่คนแล้วก็จะให้ดูแบบคร่าวๆรวมๆนะทุกคน ใช้โทรศัพท์อยู่ จ้าเออเจ๊ใช้โทรศัพท์อยู่ว่าไงมั่ง ตั้งไว้ที่หน้าบ้านตลาดใช่ไหม เออได้ได้ใครเอาไปล่ะ ใครเอาไป เออ เออ นี่ค่ะ ทุกคน ก็ทีมตัดก็ยังมี ทีมดันก็ยังมี ตัด ทีมตัดอยู่ทางนู้น ยังมีทีมดันรถไถก็ยังมีกะว่าน่าจะเป็นวันนี้เสร็จแหละ ทีมที่ขนเป็น จะนำส่งก็เตรียมอยู่ค่ะ แล้วก็ ทางที่จะออกไปส่งก็ทางนี้ค่ะ ทางนี้ทำงานกันกลางแจ้งและก็กลางแดดนะทุกคนเหงื่อฉอกๆเลย แต่ละคนกว่าจะได้ มันคือแรงงานมันคือการสู้งานนะ นี่ผลงาน สู้นะคะทุกคนสู้สู้สู้ เมื่อชีวิตเรายังดำเนินชีวิตอยู่เราก็ต้องสู้ เก็บงานก่อนจ้ะ เก็บงานนะคะทุกคนวันนี้เก็บงาน รถออกแล้วนะทุกคน รถออกแล้ว นี่ ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ พร้อมลำเลียงส่ง โรงงานเรียบร้อย ยังวางรอยังเรา เอายังไปยังไป ยังวางรอยังวาง นี่ ไป นี่นะว่าจะทำยังไงกันต่อเดี๋ยวค่อยดูไปเลยนะคะทุกคน ดีว่าก็ไม่ค่อยกล้ากับแม่ยมศรีเท่าไหร่ <laughs> นี่คือทำงานเป็นทีมเลย อันนี้จัดนะคะ หรือว่าจัดไม้ จัดไม้เพื่อไม่ให้มันเลื่อนออกมาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วคันนู้นจะเข้าไปทีนี้ คันนู้นเต็มแล้ว แล้วก็คันนี้ค่ะ คันนู้นก็ไปแล้วนะคะทุกคน ไปโน่ พุ่งๆเลย พูนไปแล้ว ไปแล้วค่ะ คันนู้นไป ก็มีคันนี้ค่ะ เออ คันนี้จะเข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่ก็ยังอีกทีมหนึ่ง นี่คันเล็กค่ะ คันเล็ก คันเล็กยังไม่เสร็จ นี่ก็คันนี้จะเข้าไป